ถึงเวลาเต้นพบโบ โบพับแพ้โบพี่เดี๋ยวว่าเต้นตามผือ
เหนื่อย
เต้นตามผือเวลาพบโบนั้นเต้นอย่างมุ่นอย่างอะไรคาถามา
มันยังนะ
ถึงเขาเล้งว่าเผื่อมันนี่เขาเล้งเผื่อ
มันว่าเดาอีว่าได้
ฮะ
อีว่าเดามันว่าเดา
อินไว้ดุมเหรอ
ว่ามันว่าไปเลยว่าบอกกระซ่ามันว่าสิกำลังว่าเดาอีว่าได้ หากินแต่คุณหากิน
ต่างคนต่างไปต่างคนต่างหากิน
มัน
อย่ามายุ่งกันได้ไหมนะเนอ
มัน
พับแพลวสิ่งลึกลับที่อยู่ในป่า พูดผี ต่างๆ หลายคนสงสัยนะครับว่าเท่าไข่อยู่ในป่าเนี่ยเขาเคยเจอของพวกนี้บ้างหรือเปล่า วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตามไปถามเท่าไข่กันดูนะครับว่าเท่าไข่เขาเคยเจอบ้างหรือเปล่า ถ้าเขาเจอเนี่ยเขาต้องทำอย่างไร แล้วเขาชนเผ่าเนี่ยเขามีคาถาจะไล่พวกพูดผีอย่างไรนะครับ เมื่อเจอแล้วเขาจะทำยังไง เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราไปฟังคำตอบกันครับ เต้นพบมากมายในโบผับเพลโบ โบมันก็ว่าพี่โบได้ไหมพบยังมากมาย
ฮะ
เต้นพบยังมากมาย
อย่างนั้นนึกว่าแรกแต่ห้องมัน
เห็นเห็นในเงา
เออไม่ถูกมัน
เห็นกลางวันหรือกลางคืน
กลางวัน
กลางวันเนี่ย
เออ
เห็นเป็นเงาเออ
มัน
เทไหนอะเห็นเทน้ำตกเออ
แต่ว่าแล้วแต่เดินกว้างมันไอ้ก้อนพบตัวนะ มันโยใส่บ้านเราแล้วแต่กุมข้างดู
อ๋อเห็นเห็นเป็นตัวนี่เนาะ
หลายปี มันหลายปีเลยนี่เพิ่งพบเด็กว่าซื้อนี่ไม่ใช่เด็กเด็กเดินไปเลยแต่พลาดเลย
นั่น
เออกูพบตัวนี่คนนี่เดิน
เห็นเป็นคนเนี่ย
มัน
เอาเลยจะไม่คิดว่าเป็นคนเลยถึงมันให้ตัวได้เออมันดู
มันให้ตัวได้มั้ย
<laughs> ในป่าเนี่ย
นี่ป่านี่เพิ่งพบไม่นานที่ที่ว่าเดินแต่พลาดไปแล้ว
เออเลขแล้วเนาะ
มัน ยังอยู่เลยจนบัดนี้ก็
อย่างเยอะเลย
มันไม่เป็นอันนั้นไม่ใช่
คนหญิงคนชายเดี๋ยวเห็น
กุญใจ
อ๋อถึงเป็นพันผือเป็นเป็นคนใส่เสื้อผ้าเหมือนเราเนี่ย
ไม่มี
ฮะไม่ใส่เสื้อผ้า
มัน
พันผือ
ไม่มีเสื้อผ้านี่
ไม่ไม่ใส่เสื้อผ้า
มัน
อ๋อกี่คนมัน เดี๋ยวได้กี่คน
น่าว่าซองอะไร
เป็นคนชายสองคน
มัน
ไม่ใส่เสื้อผ้า
มัน
คน ผิวสีดำสีพันผือสีขาว
สีดำนี่
เป็นเหมือนมันนี่ว่าเหมือนคนบ้าน
เป็นมันเนี่ย
เป็นเป็นมันนี่เนี่ย
คนนี้
อ๋อ
คนแต่ว่ามันไม่รู้อะไรเกวนวนวน วันนั้นแล้วกูไปถาโอนนั่นตัว
เออแปลกแล้วเนาะ
มัน
ถึงเดินถักไหมเนี่ย
มันไม่ทักเลยมาเฮา
อ๋อมาโอ้
มาไม่เฮาเลยมา มามันไม่เฮามา
มาไหมเอา
เออมาไม่เฮาหรอ
ถึงเลยทีนี้
มามันคุณเนี่ย
ถึงเดินทับปืนเนี่ย
กับมันปล่อยเลยเราก็ปล่อยแต่คนดู
ตีตีเท่าไรตีเท่าไรวันเช้าวันเที่ยง หัวตอนเย็น
แต่ ต้นไม้ฉายเลือดมันแก่แก่แก่ที่นึงแล้วนะ
โอเคตีหนึ่ง
มัน
โอ้เคตีหนึ่งเนาะบ้านนั้นเนาะ
มัน ก็อันนี้เธอเดินตามมัน
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
มัน
เป็นเหมือนกับมันนี่นี่เลยเนาะ
มัน
ถึงไงเลยหายไปเออ
หายเลย
หายไปเองนี่
หายไปเอง
โอ้แปลกนะ
เอ็นว่าชอบคน
สองคนนั้นชายหนึ่งสองคน
มัน
เห็นมันเดินตามโรงน้ำพันนี้เออ
มันไม่เดินเดินลงหน้ามานะตามหน้ามันก็มันมันเดิน ตามมัน จ้ะ
เปียกคนหมดเนาะ ถึงเวลาเดินพบโบ ผู้พับแพ้โบพี่เดี๋ยวว่าเดินตามผือ
เฮ้ย
เดินตามผือเวลาพบโบนั้นเดินอย่างมุ่นอย่างอะไรขาท่ามา
ยังนะ
ถึงเขาเล้งว่าเผือมันนี่เขาเล้งเผือ
ว่าเดาอีว่าได้
ฮะ
อีว่าเดามาว่าเดา
อินไว้ดุมวะ
ว่าว่าไปเลยว่าบอกกระซ่าว่าสิกอยตัวว่าเดาอีว่าได้ หากินแต่คุณหากิน
ต่างคนต่างไปต่างคนต่างหากิน
มัน
อย่ามายุ่งกันได้ปะนั่นเออ
มัน
อ๋อเป็นภาษามานิเลยเนาะ
มันแบบนี้เลย
ในในว่าเผือว่าเป็นภาษามานิเล้งเผือ
มาว่าเดา
มอว่าดุม
เออเราไปนู่นเลยเราไปแต่นู่นเราไปเองกันกัน
ถึง ต่างคนต่างไป
กัน แต่คุณต่างไก
เราก็ไปมันก็ไป
มัน
เออพันนั้นแล้วเนาะ ถึงมันไปมาเดียว
มันไปเลยนะ
มันมายุ่งได้เรา
มันไม่ยุ่งแล้ว
โอ้